สิ no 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 put on mommy's face อืม เอาสวยๆนะลูกนะ ปิดสิวหน่อย อืม สวยยังกัน <laughs> มีสองด้วย อาทาทาทาอาทาให้แม่ เอออาทาทางนี้ ทางนี้ อืม เออ เอาอีก ข้างนี้อีก อืม อืม หน้าผาก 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 อ่ะหน้าผาก หน้าผากตรงนี้
Wow!
<laughs> อาทาตรงนี้อ่ะอ่ะหน้าผาก หน้าผาก หน้าผากหน่อย อ่า แปะ ทาแป้ง เออ หน้าผาก โอ้ สวยยังคะ เอาอีก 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 นี่ทาอีก ทาอีก ทาให้แม่อีก เออ โอเค makeup artist <laughs> เอาอีกอ่ะเอาทาอีก ทาให้แม่อีก ทาให้แม่อีก นี่นี่นี่อ่าว้าว สวยยัง โอ้ เอาอีกค่ะ เอาอีก เอาอีกค่ะ อืม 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 ดียังคะ ไหน ส่องสิ อืม อืมเอาทาอีก ทาให้แม่อีก